กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง ซึ่งแปลความหมายว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงพระประธานในพระอุโบสถวัดสุวรรณาราม ราชวรวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์ซอย 32 แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหาร เป็นวัดมหานิกาย พระประธานในพระอุโบสถคือหลวงพ่อพระศาสดา เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย อัญเชิญมาจากกรุงสุโขทัยในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ฝีมือช่างเดียวกันกับที่หล่อพระศากยมุนีที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ปัจจุบันวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร มีพระเทพสุวรรณเมธีสุชาติกิติปุญโญ ปริยัติธรรม 8 ประโยค เป็นเจ้าอาวาส โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ